ฉบับละ หนึ่งพัน บาท ฉบับห้าร้อยบาทชนิดราคานะห้าร้อยบาทชนิดราคาหนึ่งร้อยบาท ชนิดราคา ห้าสิบบาท และชนิดราคายี่สิบบาทเห็นไหมคะทุกใบจะเขียนจะมีพิมพ์ตรงนี้ตัวอย่างแล้วก็จะเป็นเลขศูนย์ A กอไก่ทั้งหมดเลยนะคะไม่ผ่านการใช้งานนะคะสวยวิ้งวิ้งแล้วก็มี รหัส number ด้วยนะคะตรงกันไหมเจ็ดหนึ่งห้าสาม ดูนะคะใบอื่นมีไหมเจ็ดหนึ่งห้าสาม เจ็ดหนึ่งห้าสาม เจ็ดหนึ่งห้าสามโอ้โหชุดเดียวกันนะคะเนี่ยค่ะออกมาแบบหายากมากนะคะ บอกเลย ปกติจะเห็นได้ออกมาคือเป็นใบๆใช่ไหมคะอันนี้เขาจะครบเลย มาดูรายละเอียดกันนะคะดูธนบัตรไปด้วยแล้วก็มาอ่านรายละเอียดกันนะคะ ขออนุญาตอ่านให้ฟังนะ มองไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่นะแสงสะท้อนค่ะ ธนบัตรแบบที่สิบห้าธนบัตรแบบสิบห้านะคะ ความมุ่งหมายเพื่อเผยแพร่ พระราชกรณียกิจของพระมหากษัตริย์แห่งพระราชวงศ์จักรีที่ทรงพัฒนาประเทศด้านต่างๆอาทิเช่น เกษตรกรรมศาสนาการคลังการเลิกทาส และวิทยาศาสตร์คือที่กล่าวมาหมายถึงนำภาพพระบรมฉายาสาธิสลักษณ์ของพระองค์ ในงานต่างๆที่พูดถึงนะคะมาประทับเป็นประธานอยู่ด้านหลังของธนบัตรค่ะ ชนิดราคา หนึ่งพัน บาทนะคะออกใช้เมื่อวันที่ ยี่สิบห้าพฤศจิกายนสองห้าสี่แปดนะคะ หนึ่งพัน บาท ค่ะแล้วก็ชนิดราคาห้าร้อยบาทออกใช้เมื่อ หนึ่งสิงหาสองห้าสี่สี่ ค่ะความกว้างความยาวไม่ต้องพูดเนาะเสียเวลาเนาะ ชนิดราคาหนึ่งร้อยบาท ถ้าถ้าป้านาเปิดขึ้นอ๋ออย่างนี้ก็ได้เนาะก็ โอเค ป้านาก็ไม่อยากจะจับเขาแรงเนาะ อะค่ะชนิดราคาหนึ่งร้อยบาท ออกใช้เมื่อวันที่ยี่สิบเอ็ดตุลา สองห้า สี่แปด ชนิดราคาห้าสิบบาทออกใช้เมื่อวันที่หนึ่งตุลาสองห้าสี่เจ็ด มีการปรับปรุงด้วยนะคะมีปรับปรุงหมดเลยนะคะปรับปรุงชนิดราคา ยี่สิบบาทออกใช้เมื่อวันที่ สามมีนาสองห้าสี่หกค่ะ เนี่ยแหละค่ะอันนี้คือ ตามใบสุทธิบัตรเนาะ แล้วเดี๋ยว ดูของจริงอันนี้เป็นภาษาอังกฤษไม่ต้องอ่านเขาเพราะอ่านไม่ออก นะธนบัตรจริงก็คือเนี่ยค่ะอันนี้ชนิดราคาห้าร้อยบาท ชนิดราคาหนึ่งร้อยบาท ตัวอย่างตัวอย่าง ชนิดราคาห้าสิบบาทตัวอย่างตัวอย่างเห็นไหมคะยี่สิบบาท รุ่นจริงๆแล้ว แบบสิบห้านะหนึ่งร้อยเขาจะมีสองรุ่นนะ เลิกเรียนกับเลิกทาสอันนี้จะเป็นรุ่นเลิกทาส เนี่ยค่ะ เลิกทาสทุกใบจะมีโค้ดรหัส number ตรงกันหมด เจ็ด หนึ่งสามห้าทุกใบตรงกันหมดนะคะ ค่ะภูมิใจนำเสนอมีของสวยงามมาแบ่งปันให้รับชมค่ะทุกคนขอบคุณที่รับชมค่ะสวัสดีค่ะ